สวัสดีนะคะ เราก็จะมาสับมะละกอมื้อเที่ยงนะคะ ถ้าปูอยู่ทุ่งนานะคะ ขาดไม่ได้ก็คือตำบักฮุงนะคะ ตำส้มตำ โอ้โหมะละกอกรอบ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 มากเลย มื้อเที่ยงอีกแล้วนะคะ เราก็ กิน <laughs> กิน แล้วก็นั่ง แล้วก็กิน แล้วก็นั่ง
ตามมื้อวานเลยเด้อ
เดี๋ยวจะสับเผื่อจ้า
ปุ๊
อยากเผื่อเลยเด้อตามมื้อวาน
ปุ๊
ค่ะ
แล้วเสด็จพี่เจ้าไม่รู้สึกนะ
เพิ่งรู้สึกตัวค่อยก็นั่งเฝ้าหน้าประตูจนเขาตื่นแล้วค่อยก็ค่อยลุกมานี่แหละ ค่อยนั่งเฝ้าจนกว่าแกจะตื่น ค่อยกลัวแมวเข้าไปกวน ค่อยก็นั่งเฝ้ากับลูกค่อย ลูกค่อยก็นั่งข้างใน ค่อยก็นั่งข้างนอก เขาก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะ เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละจนเจ้ามานี่แหละ ค่อยก็ ตัดคลิปตัดสอดตัดอะไรลง ทุกที่ทุกแดนไป FC กับเบิ้งให้แน่เด้อ เราก็จะสับมะละกอย่าก็ น้องน้ำมนต์ขอเมนูแกงไข่
แกงไข่ให้น้ำมนต์ แกงไข่ให้น้ำมนต์ก่อนเด้อ
มื้อเที่ยงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว เที่ยงครึ่งแล้วจะบ่ายแล้ว
ตัวเฮาก็สาวกินข้าวเมื่อกี้เองเนาะ
กินข้าวตอนประมาณ3 โมง มันก็พอหิวแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกอกนะคะวันนี้เราก็จะ คั่วไข่ มาทำเมนูคั่วไข่
เราจะขี่รถเข้าไปในช่อง ลูกเตาเลยนะคะ บ้านลุงตา วันนี้เราจะพาเลาะเลาะเลาะโอ้ย
ของใคร ของย่าใช่ไหม
กำลังพูดมาอยู่ฝั่งนี้ก็ไอ้โหลพอดี
ฮัลโหลเลยใช่ไหม
คั่วไข่
เอากดออกทำไม
เดี๋ยว ไม่กดออกไม่
แล้วเราก็ จะลวกเส้น หลังจากที่เราสับมะละกอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลวกเส้น เราไม่มีขนมจีนนะคะ เราก็จะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว นะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกินกับ ส้มตำเรา แล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดๆให้เดือดๆมากๆเราบนไฟลงก่อน นี่นะคะ เราก็จะต้มลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ อะไรเนี่ย ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วเราก็จะเตรียม น้ำมัน ใส่เข้าไป นี่เลย ว้าวเยอะหรือเปล่า นี่นะคะเราก็ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวไปค่ะ ฝากชมคลิปนะคะไม่ข้ามด่าน ให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ให้เส้น ก๋วยเตี๋ยวให้มันสุกเราจะไปกินกับส้มตำ เป็นไฟลง
นี่ตอนนี้ไปยังไม่ ไม่ได้ ตอนนี้ไป เดี๋ยวผมจะไปทีหลัง โอ้ไปทีหลัง
ก็มาใส่น้ำมัน ชุบ
ใช่เวลาเรามารอบสองรอบสามเรามาเข้า
นี่นะคะ แล้วก็คลุกใส่น้ำมันไปเลย
ทำใจได้เวลา
นี่
จริงนะทำใจได้
อ้าว
เออ
นี่นะคะแล้วก็คลุก ใส่น้ำมันไว้กินกับส้มตำอย่างนี้ นี้หนูตั้งกระทะไว้อีกหนึ่งเมนู เสร็จแล้ววางไว้ก่อน ใส่น้ำมันรอ
ถ้าอยากเรากดผมไม่ดี
ใส่น้ำมันไปแล้วล้างมือแป๊บหนึ่ง
ง่ายนี่เสียแล้ว
เมนูให้หมูก่อน
นี่เราก็จะอยากแยก ราคา เวลามันมีเยอะแยะเยอะแยะ ไปตามบ้าน ก็แล้วก็ดาโทรมา ว่าน้องมา ไป ไม่ได้อย่างที่
เอาข้าวลง
เอาหัว
ผัดข้าวให้หมิวก่อน
ก็โดด ก็โดด ทำไมไม่มาเลย
ใส่ซอสผัดข้าว
ไม่ได้
ใส่
ได้หมดแล้ว
รสดีนิดนึง
ก็ไม่รู้ ว่า เป็ด
ปิว น้ำตาล
มันใช่
ปิดแก๊ส ว่าจะไปแล้วหันมาไม่มีใครไปไม่มีใครอยู่ ค่อยก็เลยไม่กล้าไปไหนเลย นี่นะคะ ไปทำไมถึงบ้านม่วง นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย ของหมิว นี่นะคะโอเคดู
เออ จะได้สวย
เห็นครกเห็นนี่ก็พอ
ๆอ่า
พริก4 เม็ด นี่นะคะลุงป้าปลาร้านัว
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็
กดให้ญาตินะคะ
มื้อเที่ยงของเรานะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือตำส้มตำนั่นเอง
งัดหน้าขึ้นมาก่อน งัดขึ้นมาเห็นคอย แล้วก็หากล้องแล้วก็ถ่ายให้เราดู พริก4 เม็ดพอเดี๋ยวสวกินไม่ได้
4 เม็ดจะพอหรือ4 เม็ดจะพอหรือ
มันเผ็ดนะ มะเอิกใส่เข้าไป
มีมะเขือขนนะคะ FC ภาษาผู้ไทยจะเอิ้นว่ามะเอิก สมัยเด็กๆไปโรงเรียนเอามะเอิกนี่แหละไปเล่นมาเก็บ ปุ๊เคยเล่นบ่
ไม่เคยเล่นมาเก็บ
เออเอาผักกระโตนมาหักเป็นท่อนๆแล้วก็เอาเน็บขี้แห่เน็บปากเน็บ โยนมะเอิกขึ้นไป ใส่มะนาวลงไปแล้วนะคะ โอ้ยมะนาวก็เป็นผสม
มะนาวส้มเด้อเบิ่งส่งละ
ปาดเบิ่งละน้ำเยอะ
มีปูดองด้วยนะคะ
โอ้มีปูดองด้วย
โยใส่เบิดดองแล้ว มีจักตัว ใส่ตัวเดียวพอ
ไม่เป็นไรหมดก็ได้เดี๋ยวเราไปหามาใหม่ ไปหาเอาในทุ่งนาเรา
ปลาร้าลงไป
โอ้ปลาร้านะคะ ลุงป้าปลาร้านัวนะคะ
ฟ้าแดง
ฝาแดงใส่ตำ
จ้า
ไข่ตำก็อร่อย
ใช่แล้ว ไข่ตำก็แซ่บ อันนี้จะตำผู้ใหญ่
อ๋อมีสองครก
ใช่เขาบอกขอเด็กอนุบาลด้วย
โอ้
เด็กอนุบาลหนึ่งครก
บรรยากาศวันนี้เนาะ
เย็นสบาย มาดาวมาชิมป่ะ
บรรยากาศวันนี้
มาชิมดู
ว่าต้องซิมกระแซบ
สีสันสูตรศาสตร์เอามือนี่แหละ
ของอนุบาลนั่นเอง
แซ่บ อันนี้พริก4 เม็ด
หอม
แซ่บแล้ว
หอมปูดอง หอมมาก
ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ แซ่บแล้ว
ขนาดอนุบาลนะ เผ็ด
ยังเผ็ดอยู่เหรอบ่ได้อนุบาลอนุบาลว่าท่านได้ต่ำ
บ่
อันนี้พริก4 เม็ดอนุบาลเขาพริกเม็ด2 เม็ดเอง
ที่ว่าอนุบาลทำไมมันเผ็ด
นี่จ้ะ
อร่อยหอมปูมากเลย
แต่ปูตัวเดียว
ปูทำเองบ่
เอาปูเพิ่นอันนี้ เพิ่นซื้อมา
อ๋อ อุ้ยหอมมากเดี๋ยวเราก็เอาไปเก็บปูมาทำกันเนาะ
เออปูโลเล็กๆอ่ะเอามา
เดี๋ยวเราไปเก็บปูมาทำปูดองกันเนาะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ กับลวกเส้นของเรา
ลองตามเส้น
ขาดแต่ผัก กดหน้าลงให้ยังนะ เรียบร้อย นี่ อันนี้ด้วย
อ๋อมีอันนี้ด้วย
ลงมาเมื่อกี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีว่า
ว้ายใครทำข้าวผัด
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวยจังเลย อ้าวจบคลิปแล้ว